เดี๋ยวจะมาสอนนะ การยิงบอสดำต้องยิงยังไง มายังไงให้เจอ รู้เดี๋ยวรู้ในคลิปนี้อ่ะ บอสดำนะครับ จะยิง PKM 3 Max บวก 50 Max กว่าๆแล้วเกิดที่เมือง ขวาโนราดไม่รู้ชื่อเมืองอะไร ที่เขามาล่าบอสดำกันเนี่ย เขาจะเอากล่องนี้ Autumn ครับ Autumn Skin สีมันสวยดีนะ สีไม่ไหม้หน่อยอะไฟไหม้อย่างเงี้ย สวยดี และสีบอสนะ เป็นบอสเหมือนชุบทองอะบอสโครเมียมอะไรเงี้ย ผีแม่งไม่เห็นโครเมียมดูเลยเรืองแสงดิ เขาเรืองแสงไงเข้ามาไง เปิด K9 ไว้ดีกว่า สำหรับใครที่ดูใน Facebook นะก็ฝากกด subscribe channel YouTube ผมด้วย โอเค ผมได้มาแล้ว Autumn สำหรับการยิงบอสดำนะครับ มีหนึ่งอย่างที่ผมลืมบอกไปคือถ้าถึงเวลา 4.00 ของในเกม ไม่ว่าคุณจะเห็นบอสดำ คุณจะวิ่งมาแม่งตาย ตายต่อหน้า สัตว์ผมเคยแล้ว แม่งเอ้ยกำลังจะลากบอสมาบอสนี่ง่วงเลยนอนลงกับพื้น เรียบร้อยครับ อดครับสรุปวันนั้นผมไม่ได้บอสดำครับ เราต้องดูเวลาเรื่อยๆนะครับ ต้องรีบยิงนะ เล่นไม่ได้นะ รีบยิงรีบออกแล้ว Autumn 2กล่อง แล้ววิ่งหนึ่ง
I was ready to blow me down. Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher and higher. We can go until the morning glows.
เย้ Autumn 2กล่อง
Higher and higher. I felt like I could drain the ocean.